สวัสดีค่ะนักเรียนทั้งหลาย วันนี้คุณครูมะเหมี่ยวนะคะ ก็จะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษอีกแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจะสอนเนี่ยก็มีหนึ่งคำถามนะคะ นักเรียนคิดว่าภาษาอังกฤษยากไหมคะ ตอนคุณครูเป็นเด็กนะคะ คุณครูก็สอนอ่าไม่ใช่คุณครูก็เรียนภาษาอังกฤษตอนอยู่ชั้นป ห้า นะคะ สมัยนั้นก็เรียน English is fun นะคะแหมเพื่อนๆหลายคนทันไหมคะ ตอนนั้นนะคะก็คิดว่ายากนะคะ แต่ว่า ถ้าเราให้ความใส่ใจกับมันนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ง่ายเองนะคะ นักเรียนใส่ใจให้ความสนใจ แล้วก็ทำเป็นประจำทุกวันอยู่กับมัน มันก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายเองเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็ให้หมั่นฝึกฝนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนวิธีการเรียงคำในภาษาอังกฤษ ซึ่งเราจะเรียกวิธีการเรียงนี้ว่า the past continuous tense นะคะอย่าเพิ่งง่วงนอนนะคะ มาเข้าเรื่องกันนะคะ past continuous tense นะคะ เราก็จะเรียงประธานบวก was were บวก verb ing นะคะใช้ในการบอกรายละเอียดว่าเมื่อวานเนี้ยฉันกำลังทำอะไรอยู่ โดยที่เราจะใช้ verb ช่องที่สองนะคะ บอกเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรก มาดูตัวอย่างนะคะ เช่น เมื่อวานนี้ um, while I was playing football with my friend, my girlfriend came at the football field นะคะ ก็แปลว่าเมื่อวานเนี้ยในขณะที่ฉันกำลังเล่นฟุตบอล แฟนของฉันก็มาหาที่สนามนะคะมาดูที่ตัวอย่างที่สองนะคะ While I was cooking dinner, while I was cooking dinner, the electricity went off. While I was cooking dinner, the the electricity went off. นักเรียนก็จะเห็นว่าเราจะใช้คำบอกเวลาสองคำนะคะ คือคำว่า while แปลว่าในขณะที่ แล้วก็คำว่า when แปลว่าเมื่อนะคะะทีนี้ก็ให้นักเรียนตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษนะคะ โอเคนะคะ ถ้ามีคำถามก็คอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวมาตอบค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ